อืม ได้ลูกนี้ ล็อกมา ล็อกมา และ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA ยี่สิบสอง My Player Play เอาใหม่ FIFA ยี่สิบสอง Player My Career Mode นั่นเองครับ ก็วันนี้เนี่ยเรามาเล่นในส่วนของน้องสมชายสายแดงอีกเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาสร้างจะมาน้องสมชายสาย <coughs> สายแดงกันนะครับก็อัดต่อเนื่องมาจากคลิปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็ติดลมครับ <laughs> ยอมรับว่าติดลม ติดลมมากคือสนุกสนุกจริงๆนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยครับ ประเดิมสนามนัดแรกครับ ลงนาทีที่ ห้าสิบห้า นะครับผมแทนโรเมลูลูกากูโอเคได้ได้เป็นเป้าหน้าดังที่เราต้องการนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเห็นลิสเจมโดนใบแดงเหรอ อ้าว ทีนี้ก็บันเทิงกันอีกแล้วครับ แต่ว่าน่าจะเข้ารอบชัวร์ๆแล้วนะ เพราะว่านี่น่าจะครั้งสุดท้ายแล้ว ได้เข้ารอบชัวร์ๆแล้วครับ แต่ประเด็นก็คือลิสเจมครับโอเคผมขอเบาเสียงลำโพงก่อน เดี๋ยวมันจะนี่ เปิดขอบอลเลยครับ บวกมา โขกเข้าไปโอ้โห ได้อยู่กองเต้ยังไง วิสิต วิสิต ซัดเลยครับ เกือบดีครับเมื่อกี้ ดูครับ ได้บอลแล้วซัดเลยครับ เต็มข้อครับ แต่ว่าไม่เข้ากรอบนะ อ๋อ โดนปัดได้ด้วยนะฮะ โอเค เอพิลิเกต้าเคลียร์บอลได้ครับ ส่งมาที่น้องทรายแดง คืนมากัน คืนซีเอกแล้วเปิดมาที่ลิสเจม ลิสเจมยังไงครับ อือหือ อืม ได้ลูกนี้ ล็อกมา ล็อกมา และซัดเลยครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหโอ้ยลืมกดท่า signature ครับ โดดข้ามเสาไปเลยครับ ยิงไปลูกนี้สวยสดงดงามมากครับ ดึงไปครับ แล้วก็ล็อกมาหนึ่งที แล้วก็ ซัดด้วยขวาครับ ที่เสาแรกเลยครับ โห น้องทรายแดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย หักข้อเต็มที่เลยครับ <laughs> ลูกนี้ แฟนบอลนี่เฮเลยครับ ตีเสมอได้ครับหนึ่งต่อหนึ่งน้องทรายแดงของเรา มาครับ มาครับทรายแดงยังไง ยังไงทรายแดงล็อกก่อน ล็อกทรายแดงทรายแดงทรายแดง ทรายแดงทรายแดง เอ้าทรายแดงหลุดหรือเปล่าทรายแดงหลุดหรือเปล่าทรายแดงหลุดหรือเปล่า ส่งมาให้กองเต้กองเต้ อือหือ โอ้โห นิดเดียวเลยครับ มา ขอบอลเลย โขกโอ้โห จะวอนเล่ครับเมื่อกี้ เปิดทำงานแล้วครับ ตอนนี้กำลังดีด ดีดหมาเลยอะ มาฮะ อุ้ย เกือบไปแมนดี้ ดีนะครับแมนดี้เนี่ยเหนียว เขาไม่ค่อยอาบน้ำเลยครับ <laughs> ดูครับพุ่งเซฟไปลูกนี้โอ้โหสุดมือเลยนะเอาเรื่อง โอเค แจ๋ว เออ ก็อยากให้มันชนะนะครับแต่ว่าก็ <coughs> ไม่ได้ครับ อย่างที่รู้กันแหละครับผมไม่ใช่คนเล่น FIFA เก่งนะครับแต่ก็ซับไปหนึ่งประตูครับสำหรับทรายแดงน่าจะขึ้นเป็น ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองนี่แหละครับผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ โอเคเรตติ้งเจ็ดจุดแปดครับไม่น่าเกลียดครับเรตติ้งดี ลุยกันต่อครับต่อเนื่องครับนัดนี้เอ่ออันนี้ชิงแชมป์แล้วเหรอหรือว่าอ๋อน่าอีกสองนัดครับน่าจะได้ตัวจริงครับผม ตบมือสิครับรออะไรก็สิบเอ็ดตัวจริงของทีมเรานะครับผมมีทัศน์อดอยครับน้องสายแดงแล้วก็ เป็นซีเอกครับแล้วก็มาที่กองกลางครับจอร์จินโญ่แล้วก็กองเต้ครับมาที่กองหลังครับผมก็เป็นมาร์กอส อลอนโซเซซ่า อูริเกต้าชาโลบาลูลิเกอร์แล้วก็คริสเตียนเซนครับเฮ้ยแต่คริสเตียนเซนเล่นปีกขวาเหรอแต่ประตูเป็นเกป้าครับโหทีมตรงข้ามเนี่ยเอ็มเอ็มโมบิเล่เดี๋ยวนะแสดงว่าน่าจะเป็นทีมแบบว่าไอ้นี่ขึ้นมาครับไม่ได้ไม่ได้มีจริงทีมนี้น่าจะไม่มีจริงครับเพราะว่าเอ็มโมบิเล่ไม่น่าอยู่ทีมอย่างนี้ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่ครับน้องทรายแดงเดินออกมาโอ้หล่อมากครับผม ก็เป็นอันนี้แล้วกันนะครับไม่ชนะก็เสมอ <coughs> มา เปิดครับทรายแดง ที่จอร์จินโญ่ ฮัสซันโอดอยส่งมาที่จอร์จินโญ่ มาที่ฮัสซันโอดอย โอ้โห ย้อนหลังจัด ไปครับกองเต้ ยิงครับโอ้โห อ๋อลืมกด signature อีกแล้วอ่ะ โอเคก็วิ่งไปถีบธงเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ก็ลูกนี้เนี่ยเป็นการประสานงานที่ดีนะครับผมเป็นลูกเข้าฮอต โอ้โห ดูครับส่งที่กองเต้ครับแล้วก็ วิ่งหาช่องครับ สวยสดงดงามมากลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ล็อกมาโอ้โหอิโมบิเล่เกือบแล้วครับ แล้ววอลเล่โอ้โหเกป้าก็ยัง ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะครับถือว่าไม่ได้แย่นะเกป้าเนี่ย เออโอ้โหกล้องกล้องเป็นไรกล้องเป็นไร โอ้โหดูครับวอลเล่ลูกนี้ ถ้าเป็นคนปกติน่าจะเข้าแล้วแหละครับโดนโค้ชเกป้าเข้าไป โอ้โหหลุดไหมครับลูกนี้ อย่าแล้วยังไงแล้วซัดด้วยขวา ข้ามคานไป โอเคกองเต้ได้ที่ซีเอก ซีเอกมาที่ทรายแดง ทรายแดงโอ้โหว่ะไม่ไม่ได้ดังใจเลยเว้ย จะโดนเปลี่ยนออกไปเนี่ย เฮ้ย โอเคแต่ก็ยิงได้ลูกหนึ่งนะครับทรายแดงของเรามา <coughs> อึ๊บโอ้โหนึกว่าแต่บอลได้เอาได้อยู่ครับลูกนี้ อ๋อ โดนฝางไว้ขนาดนี้ก็เอาไปเลยครับและตัดบอลได้ครับจังหวะนี้มันยังไงยังไงครับผมมาที่ ทรายแดงส่งไปที่อัสสันโอดอยแล้วก็มาที่ทรายแดงครับจังหวะนี้ใช้ความเร็วครับใช้ความเร็วกระชากขึ้นไปครับโอ้โหนิดเดียวครับ ใบแดงไปเลย ใบแดงใบแดงเลยอ่ะอะไรกันครับเนี่ยเอาใบแดงไปเลยอ่ะเนาะโอเคเป็นใครเนี่ยที่ยิง น่าจะยิงเลยนะป๊อปโอ้โหอลอนโซ่ครับ ไคฮาวแวกยังอยู่ข้างหลังครับไม่ได้ลงเลยไคฮาวแวก นิดเดียวครับข้ามคานไป โอเคได้อยู่ ซีเอกมาที่ จิตเตียนเส้น มาที่กองเต้แล้วก็โอ้โหลูกนี้โล่งเลยครับ โล่งเลยครับยังไงล่ะครับ โล่งเลยครับเอ้ยกด signature ก่อนตาย <laughs> ชอบท่านี้มากเลยแบบตายครับผมยิงตายฮะ <laughs> เออ ดูครับมา ส่งมาที่ทรายแดงลูกนี้ครับหักเข้ามาครับแล้วก็ซัดด้วยขวาเต็มข้อเลยครับ เห็นโล่งแบบนี้ครับสัญชาตญาณกองหน้าครับทรายแดงจะไปรออะไรเลยครับโอ้โหแล้ว แล้วกี้เหยียบตีนด้วยนะซัดเหยียบตีนเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ย โอ้โห ผมว่าอันเนี้ย มันน่าจะเข้าไว้ปกติแต่ว่ามันน่าอยู่ที่ความยากความยากผมมาปรับไว้ต่ำ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมผมจะต้องเพิ่มความยากขึ้นมาหน่อยแล้วครับ เพราะว่ามันมันดูไม่ค่อยสมจริงอะนะ <coughs> มันคือจังหวะจังหวะแย่งบอลจังหวะอะไรก็คือว่าโอเคนะครับแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยเขาจบไม่ได้ครับโอ้โห มึงขยันเสียบจังอะ มึงเสียบกูตลอดเลยนะ มึงนี่อย่าให้ทรายแดงขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวจะเป็นคาราเมลเพราะว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงถ้าถ้าขึ้นแล้วก็จะเป็นคาราเมลมาถึงอุณหภูมิครับโอเค ได้อยู่ ยังได้อยู่ ไป ส่งไปที่ซีเอกอูกองเต้ลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจาก ทีมเวิร์ก ทำไปเล่นมาหิวแล้วเนี่ย <laughs> ในจบคลิปนี้ก็คงต้องไปหาอะไรกินหน่อยแล้วล่ะครับหิวแล้ว <coughs> มาโอ้โห เป็นการประสานงานที่ดีครับระหว่างคนยิงกับคนดูครับผม <laughs> ก็สามต่อศูนย์แล้วนะครับ perk ทำงานเมื่อกี้เมื่อกี้ perk ทำงานแล้วก็ต้องดีดกันหน่อยนะครับ นะฮะ อืม อือ perk สิบห้านาทีสุดท้ายครับดีดครับผมมาเอาเมื่อกี้เปลี่ยนใครออก <laughs> พี่ได้ดูเลย perk ดีดครับ perk ดีด perk ดีดครับ วิ่งกูวิ่งทั่วสนามอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูวิ่งทั่วสนามอะ perk กูดีดแล้วมา มา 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 ล็อกกันล็อกคืน ล็อกอีกทีนึง เอ๊บโอ้โหไม่ได้แล้ว มาดิโอ้โหคิดเต้นเต้น นิดเดียวครับหน้าโทมัสทูเคิลไม่ไม่เหมือนเลยวะ <laughs> ขัดใจทูเคิลจังเลยอะ ทูเคิลแบบไม่เหมือนอะทำไมวะนี่ก็ทีมใหญ่นะเว้ยคนทำให้เหมือนหน่อยวะ ถูกไหม จริงนะอันนี้อันนี้จริงๆนะเว้ยแบบ ส่วนตัวขอตินิดนึงแหละ แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า gameplay ก็โอเคครับไหลลื่นดี โอเคครับจบไปครับผมเกมนี้สามประตูต่อศูนย์นะครับผม ก็เป็นน้องทรายแดงครับทำไปสองประตูเลยนะถือว่า <laughs> ถือว่าแจ๋วครับถือว่าเก่งมากครับผม เออเอาเรื่องครับทรายแดงหน้าตีของเรา ชีวิตจริงผมเป็นคนตาตีนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้หน้าแก่ขนาดนี้นะครับ <laughs> เรตติ้ง เก้าจุดห้า มันก็ มันเยอะไปอะนะ ผมว่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องไปเพิ่มความยากกันหน่อยแล้วครับ <coughs> ในแมตช์ในแมตช์ในแมตช์ชิงเลยครับ เพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาอีกแล้วครับ ยี่สิบห้า ก็จะได้เป็น ตัวจริงเต็มที่แล้วครับ มาแป๊บเดียวเองนะแต่ผมว่าเราต้องเพิ่มความยากหน่อยครับ World Class ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมผมเล่นไม่เก่งอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเล่นไม่เก่งครับก็ขอเป็น World Class ก่อนแล้วกันจะไม่ใช่เมื่อกี้กดผิดแหละโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูรอบนึง World Class นะโอเคขอ World Class ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมผมเล่นไม่เก่งอ่ะพูดก็พูดเถอะผมเล่นไม่เก่ง แล้วก็อยากมันสมจริงอยากผมพอสู้ได้บ้างนะครับเราต้องไป up perk ก่อนอันดับแรก perk เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะช้าพอสมควรนะครับช้าพอสมควรแล้วก็ยิงยิง volley ไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> จริงไม่ได้ใช้เลยอันนี้ก็จะเป็นการหาช่องครับก็เอามาเลยสองอันหาช่องแบบเต็มสูบไปเลยแล้วกัน stat ก็น่าจะดีขึ้นบ้างแหละครับ stat เจ็ดสิบเอ็ดโอเค มาเรามาเล่นรอบชิงเลยดีกว่าครับได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมสำหรับทรายแดงของเราก็ไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็น่าน่าจะสู้ได้อยู่ครับ พาทุกท่านเข้ามาสู่สนามน่าจะเป็นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับอืมก็เป็น เชลซีเจ้าบ้านครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นครับผม เดินนำออกมาโดยน้องสมชายทรายแดงเลยครับ มา วันนี้น่าจะเป็นนัดชิงแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาครับทรายแดง ส่งมาที่ภูริสิทธิ์ เฮ้ยแต่ก็ รู้สึกยากขึ้นนะหรือเปล่านี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ <laughs> ต้องทำอะไรกันแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยโดนแย่ง มันอยู่นะคือว่าดูเดือดนะครับตอนนี้เนี่ยมันบุกกันไปบุกกันมานี่เพิ่งแค่แปดนาทีเองนะครับก็เอาเดือดแล้วฮะ กลาง นะครับโอ้โหนี่ยังไงเข้ามาเลยครับ ปรับ world class มาไม่เท่าไหร่ครับเรียบร้อยครับโดนเลยครับ หมดคำจะพูดว่ะ มา เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้โอ้โห โดนเบรกเกมอย่างนี้ครับ ใบเหลืองไปดิ ยังต่ำๆยังไงก็ต้องเหลืองครับเพราะว่าเบรกเกมขนาดนี้มันหลุดแล้วแหละครับถ้าเมื่อกี้ ไม่ยอมสไลด์ครับไม่ยอมเบรกยังไงก็หลุดครับ มา เสียดายครับลูกเมื่อกี้ เสียยิงครับโอ้โห นิดเดียวครับแม่ ถือว่ากดดันอยู่นะเพราะว่าผมปรับมาเป็นระดับ ยากขึ้นครับมาระดับหนึ่งแล้วก็ มัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับที่จริงอ่ะอยากเปิดอยากอยากเปิดกล้องให้ดูนะว่า ตอนผมเล่นเนี่ยเป็นยังไง แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีตังค์ครับ <laughs> คืออย่างน้อยตอนเงียบเนี่ยก็ยังเห็นหน้าเห็นหน้าใช่ไหมล่ะยังเห็นหน้าค่าตากันอยู่ ส่งคืนมา โอ้โห มัน เมื่อกี้มันอะไรวะ ไม่รู้พูดอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรอ่ะกลายเป็นไก่ไปแล้วตอนนี้ ปรับ <laughs> ความยากขึ้นมาหาไก่เลยฮะ โอ้ยอย่างงี้โอเคได้อยู่สวยเมนดี้ อือหือ อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวเองตัดไม่ได้ ยังไงครับโอเคออกไป น่าจะสลับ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  ช่างเถอะ <laughs> สลับเอ้ยฉลับฉลับถูกแล้วฉลับอะไรวะโดนบุกฝ่ายเดียวแล้วอย่างนี้ สวนกลับมาแต่ละทีน่ากลัวเลยนะครับ โอ้โหมันส่งช้าไปอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังยังเด็กอยู่จริงๆอ่ะยังแค่อายุสิบเจ็ดเองมีข้ออ้าง <laughs> บูสิเนี่ยเป็นนักเอ่อนักเตะเชลซีคนหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ นี่ครับส่งสวยมาก โอ้เรียบร้อย สวยงามมาก สวยงามมากชอบลูกนี้ เป็นการส่งยาวของเราก่อนครับจังหวะแรกแล้วก็ ฝากฝากกันแหละครับ สวยมากครับลูกนี้สวยมากและใครเนี่ย เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใครเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ใครวะ โอ้แล้ว ยิงสวยมากครับลูกนี้ ผมก็กะว่าจะให้เขาคืนเรานั่นแหละครับแต่ว่าก็ นั่นแหละ ก็ดีครับอย่างนั้นก็ได้ครับได้หมด ได้หมดเลยครับถ้าได้ได้ชัยชนะก็พอครับขอให้ทีมชนะผมไม่ได้ซีเรียสกับว่าผลงานส่วนตัวแล้วครับ ขอให้ทีมชนะก็พอ ไม่เมื่อกี้ผมจะกดส่งบอลเนี่ยไม่ได้กดขอบอล โอเคสวยของเต้ ชิเวล ส่งมาที่สายแดงครับ อุ๊ยหลุดเลยตรงนี้ ไปครับเอ้านึกว่าจะเข้าไปภูริสิทธิ์สวยมาก คือเลี้ยงอีกหน่อยก็ได้ไงภูริสิทธิ์รีบทำไมอ่ะ โอ้โห ฉุนว่ะก็ครึ่งแรกครับ เชลซีหนึ่งลิเวอร์คูเซ่นหนึ่งครับก็ยังเสมอกันอยู่ ยังไม่มีอะไรครับก็ยังไม่โดนเปลี่ยนของนะ มา เล่นกันต่อครับ ก็แย่งมาดิ ก็แย่งอีกดิสุด ไป มาครับลูกนี้ยังไงมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหเหมือนจะไม่มี <laughs> โอ้ยทำไมไม่เอาลิเจมอ่ะหรือว่าเบียเจน โดนโทษเหรอ ฝากด้วยครับลูกพี่พี่ทุกคน เราต้องชนะไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีนะครับผมถ้าว่า ถ้าว่าเราชนะนะฮะ โอเค มาภูริสิทธิ์ภูริสิทธิ์ ภูริสิทธิ์ ภูริสิทธิ์ ภูริสิทธิ์สวย อ่า <laughs> บอลพี่เรานี่จบเลย หูเลยเมื่อกี้ หูโคตรดังอะ โคตรเฟลผมว่าผมจะลงไปช่วยเกมรับแล้วแหละครับ แต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่มากหรอกเนี่ย รอเกมลุกดีกว่าเราอะ เดี๋ยวรอคนก่อนโอเค เพราะว่าเราเลี้ยงบอลยังไม่คล่องครับเราต้อง ช่วยกันมาจังหวะนี้ก่อนครับเบนชิเวลเลี้ยงขึ้นมาครับผมเป็นจังหวะสวนจับหรือเปล่าแล้วยิงอื้อหือ โอ้ จับทีเดียวแล้วยิงครับเมื่อกี้ ต้องออกแรงเซฟเลยแหละครับ โอ้โหลูกเมื่อกี้เอาเรื่องนะไม่ได้แย่นะครับผม ภาพสวยอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นนะ โหเสียดายครับเมื่อกี้เสียดายมาก อ๋อคริสเตนเซ่นออกไปครับเอา ใครอ่ะ เฮ้ยคนนี้ผมไม่รู้จักว่ะ ใครวะ เพิ่งซื้อมาเหรอสู้ๆพี่สู้ๆกับพี่ผมผมเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ เยี่ยม เยี่ยมคืนกัน ไป ส่งมาโอ้ไม่ทันแล้วล้ำหน้าแล้วโอ้ส่งช้าไป โอ้ เปิร์กทำงานแหละตอนนี้ ไปเลย โอ้ล็อกกัน ล็อกกัน ซีเอกสวยมาก สวยสวยสวยได้บอลอยู่ฮาแวต ส่งที่ซีเอก โอ้โหมันติดคนอะ เฮ้ยโอเค เอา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  ลูกไม่น่าเสียก็ได้เสียเนาะเนาะ ไป กองเต้ โอ้โห โอ้ยได้จุดโทษอยู่ครับเมื่อกี้กอง กองเต้นิดเดียวเองอะ เออ โอ้ จบเกมครับ เป็นจุดโทษครับ โหจุดโทษเลยเหรอมันไม่มีแบบว่าต่อเวลาอีกสิบห้านาทีเหรอครับ ใครเนี่ย โอเค เราก็น่าจะยังไม่มีบทในการจุดโทษหรอกครับเพราะว่า ก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะมาลุ้นให้พี่กันดีกว่าครับเอ้าไม่เข้าสองลูกครับ ฮาวเวตเข้าอยู่แล้วฮาวเวตนี่ไง น่าจะชนะแล้วแหละครับ โอ้โห ซีเอก เรียบร้อยแหละครับ ซีเอกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ <coughs> ถ้าลูกนี้ปัดได้ก็แชมป์ครับ แต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยผมว่าผมก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ้าวไม่ได้วะ ตอนนี้ก็ ถือว่า ไม่ได้เล่นดีมากครับผมว่าเพราะว่าเราปรับความยากด้วยแหละแล้วก็ นี่แหละครับเด็กก็ต้อง ค่อยๆไปเรื่อยๆอ้าวแชมป์ครับผม เจ๋ง เจ๋งมาก เรียบร้อยครับด้วยขวาครับ สวยงามมาก สวยงามมากนะครับผม มาร์กอส อลอนโซนี่ดีใจเวอร์มากครับ โอ้ไม่เสียใจนะครับ ไม่เสียใจนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศครับในการรับถ้วยครับ ก็คือการดีใจเนี่ย ผมคิดว่ามัน ไม่รู้ผมว่ามันดีใจเกินไปเว้ยดีใจเวอร์ เดี๋ยวนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ผมมองหาครับว่า ทรายแดงอยู่ไหน อืม <laughs> ซีเยก หน้าซีเยกจังพันอะ หมุนแบบ เลย นี่ครับ ต่อแถวกันขึ้นรับถ้วยครับ อ้าวอะไรบังวะเนี่ย กล้อง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย มาครับเอ็นโกโลกองเต้ครับขึ้นมาแล้ว ชูด้วยครับ เซซ่าบิลิเกต้าเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โฮ โฮ ได้ถ้วยเล็กมากครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับผม ก็เป็นถ้วย pre-season ครับ ก็ถือว่า เป็นการเปิดฤดูกาลที่ดีครับผม ก็ในใน อี พี หน้าเนี่ยเราก็จะได้มา เล่นในลีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลง มากน้อยขนาดไหน ก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะ นี่ครับ บรรยากาศการชูช่วยครับ ชูถ้วย ชูช่วยเฉยวะ <laughs> เฮ้ เออ กูมีความสุขมากอ่ะ คือแบบ มีความสุขมาก ก็มาก เอาจริงเฉยๆสัส เมื่อไหร่ชูเสร็จวะ เออ นี่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ดีใจกันตามภาษาครับผม นี่เหรอทูเคิล ทูเคิลหน้าอย่างแก่ โอ้ หน้ากูแก่กว่าโค้ชอีกสัส โอเคครับ ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะเพื่อภาพคลิปใหม่ของผมครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ย เราจะได้เปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you บ๊ายบายครับ